สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเริ่มแรกเราก็ต้องมาเล่นสะพานเอ้ยสะพานวะแม่งไปติดเวเนซะแล้วครับลองเล่นตรงกลางซะก่อนโอ้โหผมลืมไปครับว่า damage ปืนผมมันเบาเกินไป ให้ตายเถอะเกือบซวยแล้วไหมล่ะ มองเทงไปเพื่อนผมรอจังหวะนี้อยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบท่านผู้ชม โอ้ยเขาบอกว่าฟรีว่ะอย่างนี้ก็ต้องรีบเดินครับโอกาสแบบนี้เราไม่ได้มีบ่อยๆผมคิดว่าผมน่าจะลองเดินตัดวิทยุดูดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเช็คระเบิดดูก่อน
Fire in the hole!
โอเคไม่มีใครเดินมาครับ หนึ่งคิวมาก่อน สองคิวตามมาครับ โอ้ไม่นะผมไม่ได้คิวว่ะ เอ่อขึ้นไม้กันเลยครับสหาย ไม่ติดแสงเว้ยหันหลังให้แสงเรียบร้อยครับ ก็มาดิครับไอ้โนม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหทีมผมเขาฟรีกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย เออตายไปไอ้นม
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
อ้าว ผมโดนลัดคิวซะอย่างนั้นครับ เอามาดิเพื่อน มา เพื่อนผมเขายืนฟรีให้อยู่ครับมาสนใจมายิงคนฟรีไหมเอ่ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว Fire in the hole!
ถ้าสนใจก็ขึ้นมายิงได้เลยครับ เอามีใครหิวคนฟรีอีกไหม เอาก็มาดิวะ เฮ้ยคนฟรีเชียวนะเว้ย สนใจมาเอาหรือเปล่า เขาอ้อมมาครับท่านผู้ชม เออเอามาดิ เออตายไปดิ
ภารกิจล้มเหลว
ซ้ายมือผมมีครับ มองเทงไปไอ้นม โอ้ยชุบ เออเดินตามมาได้ครับ ผมไม่มีความจำเป็นต้องรีบอยู่แล้ว อ่ะ รู้เรื่องไปไอ้นม เออมาเดินตามหาผมเหรอครับ ให้ตายเถอะแล้วแม่งล็อกขาดด้วยนะประเด็น ไอ้ยา
Man down. Man down. Fire in the hole!
Fire in the hole!
เอามาดิเพื่อน
Fire in the hole!
คนเดียวก็เฟี้ยวได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยระเบิด
Fire in the hole!
เพื่อนเข้ามาช่วยผมเติมหน่อยสิครับ
Fire in the hole!
ใช้โอกาสดันในตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ท่านผู้ชม โอ้โหขอบคุณว่ะเพื่อน นี่ถ้าไม่ได้เพื่อนผมซวยเลยนะครับน่ะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมผมได้อีกแค่สามคิวเนี่ยผมก็พอใจแล้วครับรู้สึกว่าตอนเนี้ยแม่งเล่นโคตรลำบากเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว
โอ้โหท่านผู้ชมระเบิดลูกเดียวได้สองคิวอีกแล้วครับผมมาพร้อมกับดวงอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เอ่อขวามือผมมีครับทางมง เออคิดถูกแล้วที่ไม่ได้เดินตัดไปก่อนครับ ยาวมีนะเพื่อน โอ้โหผมตัดคิวได้เฉยเลยว่ะโอ้โหใครจะคิดล่ะครับว่าเกิดเงินเขาก็จะเดินมาด้วยเราก็คิดว่ามีแค่ยาวอย่างเดียว ถอยมาได้ครับไม่จำเป็นต้องรีบสหาย ผมมีระเบิดอยู่ครับ โอ้โหผมไม่ได้ระเบิดฟรีเฉยเลยว่ะเฮ้ยอะไรกัน เพื่อนเราเดินอ้อมแล้วครับ นั่งทำอะไรเพื่อน โอ้ยไม่นะผมอุตส่าห์ยิงแทบตายเพื่อนได้คิวเฉยเลยครับไม่คุ้มเลยว่ะเฮ้ย โอเคศัตรูดันเกิดเงินเรามาแล้วครับท่านผู้ชม ระเบิดฟรีได้อีกแล้วเว้ย อะไรครับเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดแสง โอ้โหหลายลูกด้วยโอ้สี่ลูกครับ ให้ตายเถอะ ตัดมาก่อนครับหนึ่งคิว โอ้โห โอ้ย damage ผมแม่งเบาเกินไปอ่ะ เฮ้อเฮ้อคิดว่าจะรอดเหรอเพื่อนฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน โอ้โหไม่นะยาก็มีอยู่อีกครับ ชุบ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 ถอยมาก่อนครับท่านผู้ชม โอ้ ผมรอดตายว่ะ เฮ้ย เกิดเงินครับ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบหลงเสียงแล้ว เฮ้ย เอ็งเล่น sniper เหรอเนี่ยเพื่อน วู้ ผมได้เท่านี้ก่อนเนี่ยผมก็โอเคแล้วครับ ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้ว จากนั้นก็เป็นเกมของผมครับ เดินได้แม่งมาเลย รอบนี้ดันทางไหนกันดีเอ่ย ลองดูสะพานกันบ้างก็ได้ครับ โอเค ศัตรูไม่ได้เดินตัดแฮะเพื่อนเราเดินเขานำให้แล้วครับท่านผู้ชม เดินตามเพื่อนเลย ไอ้ยา แค่เจ็บนิดๆแฮะ โอ้ ผมได้คิวเว้ยคนนี้ ดีแล้วที่ผมได้ครับ เพราะผมยิงเขาตั้งนานแล้ว ผม support ข้างหลังให้อยู่นะ โอ้โห ผมได้คิวเว้ย อยู่ไหนเอ่ย เอ่อ ศัตรูอยู่ยาวครับ อ่า เพื่อนเราตัดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห รอบนี้ปืน K เจ็ด ผมมาว่ะเฮ้ย เดินตัดยาวกันเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Fire in the hole!
โอ้ ใครเขาแสงไล่หลังผมว่าท่านผู้ชม ให้ตายเถอะ อุ้ย ผมปาระเบิดย้อนไปแล้ว โอ้ ปลดล็อกแล้วครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.